สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกับครูอ้อมอีกแล้วเด้อจ้า วันนี้มาคู่กับท่าน ผอ. นะคะ ผอ. เผื่ออ้อม วันนี้สิพาไปไสว่าซั่นนะ เพิ่นบอกถามว่า วันนี้ว่างบ่จ้าคุณนั่นภรรยา ว่าซั่น ว่างอยู่ ว่าจั่งใด ไปเป็นหมู่แหน่ พาไปโรงเรียนแหน่ ไปเฮ็ดหยังล่ะ ไปดูฝูงบินต่ำทำงาน ว่าซั่นเนาะ ไปจ้า ฝูงบินต่ำสิทำงาน บอกว่าพาไปตัดหญ้าโรงเรียนแหน่ ว่าซั่นเนาะ วันอาทิตย์นะจ้า วันอาทิตย์นะจ้า บ่เป็นหยังจ้า ไป ไปก็ไป นี่ร่างที่สร้างนะ เทสที่สร้าง แล้วก็ร่างที่เป็น ร่างที่เป็นก็ตอนนี้ก็เป็น ผอ. ค่ะ เผื่ออ้อมนะ ไป มาโรงเรียนมาทำอะไรบ้าง อันดับแรกมาถึงโรงเรียนแล้ว รางประตูโรงเรียนมันฮ้าง ว่าซั่นเนาะ เฮ็ดอีหยังล่ะ อีหยังล่ะ ก็ต้องออกละจ้ะเนาะ เอา มาโรงเรียนใหม่ก็มาพัฒนาปรับปรุงไปก่อนนะจ๊ะพี่น้องจ้า นี่เริ่มแรกก็หน้าประตูเลยจ้ะพี่น้อง เพิ่นนัดกับนักการภารโรงนะคะ แล้วก็มีคนมาซอยนะจ๊ะ ในการตัดหญ้า แล้วก็ปรับปรุงภูมิทัศน์ให้กับโรงเรียนว่าซั่นเนาะ อันดับแรกก็ดูรางประตูนะคะ เฮ็ดไปเฮ็ดมาหยังล่ะ ฝนตกแล้วจ้ะพี่น้อง ก็น้ำสิท่วมโรงเรียนว่าซั่นล่ะ อ้าว น้ำก็สิท่วมโรงเรียน เฮ็ดจั่งใดเอาอีกล่ะ ก็เจ้าก็ไปกวาดออกตั๊ว ว่าไป ห้องน้ำไหลจวดจาดจวดจาด มื้อหนึ่งมีอยู่สามฤดู ทั้งร้อน ทั้งหนาว ทั้งฝน โอ้ย ตายนะจ๊ะ นี่บริเวณโรงเรียนร่มรื่นนะคะ หลังจากฝนเซาตกแล้วเฮ็ดจั่งใดต่อไปจ้ะ ฝูงบินต่ำเริ่มทำงานจ้ะพี่น้องจ้ะ อ้าว เริ่มทำงานไป โรงเรียนสะอาดสะอ้านดีนะจ๊ะ ไปถ่าย ฝูงบินต่ำกำลังประกอบร่าง ไม่ นั่น สตาร์ทเครื่องแล้ว ฝูงบินลงที่แล้ว ไปจ้า แหนดนี่แหนด แหนด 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 ไป สู้ๆ จ้าพี่น้องจ้า สู้ๆ ค่ะท่าน เฮ็ดไปค่ะ โรงเรียนของท่านจะได้น่าอยู่นะ งูจะไม่ได้ฉกนักเรียนนะจ๊ะ ว่าน <laughs> ตัดไป ตัดไปนะ ฝนก็กำลังตกใหม่ หญ้ามันได้ฝนแล้วมันก็งามตัวบัดนี้เลย สู้ๆ อ้าว บอกให้เรามาเป็นกำลังใจให้ เราก็เป็นกำลังใจให้ สู้กันแล้วกันนะจ๊ะ สามีจ๊ะ อดเอาใหญ่แล้วว่าซั่นเนาะ ไป บอกให้เรามาเป็นเพื่อน เราก็มาเป็นเพื่อน แล้วเราก็ยืนให้กำลังใจ จั่งใดก็ฝากคลิปดีๆ ไว้ในเด้อจ้า ฝากคลิปของครูอ้อมนะคะ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยค่ะ รอบหน้าจะหาคลิปดีๆ มาให้เบิ่งเด้อจ้าพี่น้องจ้า บริเวณโรงเรียนของเพิ่นนะคะ โรงเรียนของท่าน ผอ. ใหม่นะจ้า โรงเรียนบ้านหนองแวงว่าซั่นน่ะ จั่งใดก็นี่ล่ะ ตัดซอยกัน ซอยกัน เสร็จภารกิจของวันนี้แล้วก็ขออนุญาตกลับแล้วนะจ้า บายบายจ้า